Show you off in Lambos out on Collins. I be.
มาก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมเจมส์โซไนท์กับเกมที่มีชื่อว่า Detective Jackie Mystic Case กันในตอนที่ ยี่สิบเอ็ด กันแล้วนะครับป่ะต่อกันเลย ในตอนที่ ยี่สิบเอ็ด นี้นะครับ เราก็มาอยู่ในบทที่ ห้า นะครับผม มาเปิดแหวนก่อนเลย เปิดใช้งาน มาครับ ครั้งนี้เราเราจะได้เป็นอะไร รูปสายฟ้าเราก็เต็มเวลสามไปแล้วนะครับ ได้เป็นแก้วนะครับผม คะแนนเพิ่มจากการเติมสต็อกจากหนึ่งเป็นสอง โอเคครับ ก็ดีอยู่ มา ก็มาต่อกันเลยนะครับ ในด่านที่ สี่สิบเอ็ด มีในด่านที่ สี่สิบเอ็ด เนี่ย เราก็มาอยู่กันที่ห้องสมุดเหมือนเดิมนะครับ ไป ห้องสมุดวันที่ ห้า เวลา สี่นาฬิกาห้าสิบแปดนาที ก็ตีสี่นั่นแหละครับ ในที่สุด คุณเข้ามาในนี้ได้ยังไง นี่มันตีห้านะ คุณน่าจะเลือกล็อกโบราณนะ เพราะฉันแงะรหัสประตูดิจิตอลได้สบาย บอกมาบอกมาว่าคุณรู้อะไร บอกฉันมาเรื่องไอชาเธอยังมีชีวิตอยู่ใช่ไหม แล้วทำไมเรามาเจอกันในนี้ บรรณารักษ์อาจจะกลับมา อาจจะกลับมาก็ได้ ไม่มีใครอยู่ในนี้นอกจากฉันจะบอกให้คุณฟังว่าฉันรู้อะไรมาบ้าง มาเล่ามาเทซี่ เทซี่บอกฉันมาบอกฉันเรื่องไอชาคุณรู้อะไรบ้าง โอฟิศไอชา แจ็คกี้ อะไรครับเนี่ย รูกระต่ายนี้ลึกกว่าที่เราคิด ไอชาเกี่ยวพันกับ ไอไอชาเกี่ยวพันกับอาฟิศเหรอ ได้ ได้ยังไง ฉันก็ไม่แน่ใจ เธอน่าจะเป็นสมาชิกส่วนหนึ่งขององค์กร โอฟิศมีเป้าหมายอะไร พวกเขาจับตัวไอชาไป โอฟิศตั้งเป้าหมายมาที่ฉันหรือเปล่า เอาเป็นโอฟิศมีเป้าหมายอะไร โอฟิศคืออะไร พวกเขาพยายามทำอะไร ฉันก็ไม่แน่ใจ แต่ดูเหมือนจะเกี่ยวข้องกับการตามหาคนที่เชื่อมโยงกับเทพเจ้ากรีก พวกเขามีแผนอะไร พวกเขาทำอะไรกันแน่ พวกเขามักปฏิบัติการ พวกเขามักปฏิบัติภารกิจในเงามืด พวกเขาอาจเชื่อมโยงกับการฆาตกรรมคนสุดท้ายของตระกูลฟาโคเน่ คุณรู้ได้ยังไง โอฟิศเชื่อมโยงกับตระกูลฟาโคเน่เหรอ พวกเขาเป็นแก๊งอาชญากรรมหรือเปล่า ก็ถ้าพูดถึงการเชื่อมโยงนะครับ ก็อันนี้เลย ต้องมีจุดเชื่อมโยงระหว่างวัตถุประสงค์ของโอฟิศกับตระกูลฟาโคเน่ พวกเขาคงมีประโยชน์ทับซ้อน โอฟิศต้องการกำจัดพวกเขา ฉันสงสัยว่าผลประโยชน์ทับซ้อนเกี่ยวอะไรกับ เกี่ยวอะไร เกี่ยวเกี่ยวกับอะไร คุณรู้เรื่องนี้ได้ยังไง ข้อมูลทั้งหมดนี้ ข้อมูลทั้งหมดนี้จะรับส่งระหว่างห้องสมุดนี้ และผับที่ชื่อว่าม้าพยศ ทำไมต้องนัดเจอที่นี่ ขั้นตอนต่อไปเราคืออะไร ตามหาไอชา เอาเป็น ทำไมต้องนัดเจอที่นี่เหรอ ขั้นตอนต่อไปของเราคืออะไร เอาเป็นเป้าหมายต่อไปกันเลยนะครับ เอาละขั้นตอนต่อไปของเราคืออะไร ก่อนอื่นเราต้องการหาข้อมูลเพิ่มเติม ฉันเอา ฉันอาจเข้าฐานข้อมูลของโอฟีจากที่นี่ได้ เอาล่ะเทซี่ ไล่มนต์ของคุณเลย ใช่ อย่าช้าล่ะ เดี๋ยวจาร์ลอตเดินเข้ามา ที่นี่ ที่นี่คือที่ที่ไอชาอยู่มาตลอดหลายปีที่ผ่านมา เราต้องหาเธอนะเจเจ เรามาเริ่มที่ฐานข้อมูลของห้องสมุดแล้วก็คอมพิวเตอร์ของจาร์ลอต ฉันจะเข้าฐานข้อมูลส่วนตัวของเขาในหนึ่ง สอง และก็เจอแล้วจาร์ลอตเทียน ประวัติทั้งหมดนี่เป็นสมาชิกของโอฟิศหรือเปล่า คุคุณได้ไหมว่าไอชาอยู่ในนั้นหรือเปล่า ฉันไม่เห็นเธอนะ ดูสิ ครูอี้อยู่ในนั้นมันบอกว่าตายแล้ว บนรูปถ่ายของเธอ รูปถ่ายรูปอื่นก็มีเหมือนกัน แล้วนี่เป็นสัญญาณจ้างฆ่าของโคอี้ ฉันคิดว่าถ้าวรรณรักษ์ที่มีชื่อว่าจาร์ลอตนั้น เป็นมือสังหาร ฉันสังหรณ์ใจอยู่แล้วว่าเขาต้องมีส่วนรู้ส่วนเห็น แต่ไม่คิดว่าจะ แต่ไม่คิดว่าเขาจะเป็นมือสังหาร แจ็คกี้ เราต้องตามล่าเขาให้ได้ แจ็คกี้มาตรงนี้คุณต้องมาดูนี่ อีเมลเป้าหมายใหม่ แซม หมายเลขสิบห้า นี่คือรูปถ่ายของไอชาใช่ไหม ต้องเกิดอะไรขึ้นแน่นอนตอนเธอกำลังหนีอะไรสักอย่าง พวกเขาต้องการตามหาตัวเธอ ให้เจอก่อนฉัน ฉันจะรับงานจาร์ลอตจะได้ไม่เห็น ฉัน มันจะช่วย มันจะช่วยยื้อเวลาเราได้อีก สองสาม ชั่วโมง หรือน้อยกว่านั้น ก็ยังดี ปริ้นใบสั่งฆ่ามานี่ ฉันจะเอาเป็นหลักฐาน ฉันต้องเอาไปให้ไมเคิลดู มันบอกตรงนี้ว่าจาร์ลอตต้องอยู่ในที่ผับมาพยศคืนนี้ตอนเที่ยงคืน เป็นการประชุมของโอฟิศ เป็นโอกาสของเรา ฉันไปไม่ได้ พวกเขาจำหน้าฉันได้ พวกเขาไม่เคยเห็นหน้าฉัน มาครับ ตอนนี้เหมือนเราจะรู้ความจริงแล้วนะครับ ว่าจาร์ลอตเป็นมือสังหารนะครับ มา มีรางวัลอะไรให้รับเอ่ย มาครับ ไปต่อกันเลยครับในด่านที่ สี่สิบสอง ก็กลับมาที่รอบของ เจ เจ นะครับ ฉันไม่อยากให้คุณไปคนเดียวเลย เทซี่ คุณเป็นเพื่อนของโคอี้ พวกเขาอาจจะรู้เรื่องคุณ ฉันทำ ฉันทำ ฉันทำงานเป็นพนักเสิร์ฟอยู่ สองสาม เดือนสมัยเป็นนักศึกษา ฉันปลอมตัวได้ ไม่เอาน่า แจ็คกี้ คุณไปไม่ได้ เราโทรหาตำรวจไม่ได้ ทางนี้ ทาง ทางนี้เป็นทางเดียว บางทีหลักฐานบนคอมพิวเตอร์ของจาร์ลอตอาจเพียงพอสำหรับตำรวจก็ได้นะ อาจจะจริงแต่เราจะไว้ใจตำรวจได้เหรอ พวกโอฟีดแฝงตัวอยู่ทุกที่เลยนะ ก็ได้เราต้องจัดการเรื่องนี้โดยลำพัง อย่าเข้าไป อย่าเข้าไปคุยกับพวกเขาโดยตรง แค่สังเกตสิ่งที่เกิดขึ้นโดยรอบ อย่าเอาตัวเข้าไปเสี่ยง รับทราบค่ะ คุณนาย นี่ไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะเทซี่ คุณจะระวังตัวไหม ฉันจะเข้าไปข้างใน ฉันจะเข้าไปข้างในไม่ในไม่กี่ชั่วโมง ฉันก็จะออกจากที่นี่กันดีกว่า จาร์ลอตใกล้ใกล้กลับมาแล้ว มาครับ รอบของ เจ เจ วันที่ห้า แปดนาฬิกาสิบเจ็ดนาที ผมรีบมาแล้วขอโทษกับเรื่องที่เกิดขึ้น นี่เป็นคดีที่แปลกที่สุดที่ผมเคยได้ยิน องค์กรลับ เทพเจ้ากรีก ฉันต้องให้คุณช่วยอีกแล้วนะแกรี่ เรามีงานต้องทำและเวลาของเรากำลังจะหมด ไอชาอาจจะอยู่ในเบาะแสเดียวกับ ไอชา ไอชาอาจจะอยู่ในเบาะแสเดียวกันกับเรา เราต้องเปิดหนังสือเล่มนี้ มันมีสามล็อกแต่ไม่มีกุญแจ เทซี่อยู่ที่ผับมาพยศเพื่อหาเบาะแส เราต้องเปิดหนังสือเล่มนี้ให้ได้ มาแกรี่ช่วยหน่อย ผมไม่ลางสังหรณ์อาจไม่มีอะไร แต่ผมขอยืม กะละกะเล็กๆได้ไหม นะครับ ก็เข้าสู่ในโหมดเกมเพลย์เหมือนเดิมนะครับ ไป เปิดล็อก ด้วยกระจก มา เปิดล็อกด้วยกระจก แตะไป เบาะแสนี้ต้องเกี่ยวกับการตายของเธอ จำตอนที่เธอตายได้ไหม อ๋อใช่ เพอร์ซิอัสใช้เกราะของเขาปกป้องตนออกจากดวงตาของเธอ ใช่บางทีล็อกลูกงูอาจจะหมายถึงการสะท้อน แตะไป มันกำลังขยับแล้ว มาครับ เปิดได้อีกหนึ่งล็อกนะครับ ก็จบไปอีกหนึ่งด่านนะครับในด่านที่สี่สิบสอง รอบของ เจ เจ ไปต่อกันเลย พูดตามตรงนะผมไม่รู้ว่าจะทนไปได้อีกนานแค่ไหน ผมกำลังเป็นบ้าใช่ไหม คุณเห็นเหมือนกับผมใช่ไหม ถ้าคุณบ้าฉันก็บ้าด้วย มันได้ผล แล้วลูกงูเปิดแล้ว เหลืออีกสองตัว เป็นภาษากรีกโบราณ เขียนเป็นบุคคลที่หนึ่ง เราไปส่วนอื่นกันดีกว่า เรายัง เราไปส่วนอื่น เราไปส่วนอื่นกันดีกว่า เรายังไม่ต้องอ่านตอนนี้ ผมไม่เห็นด้วย มันอาจจะช่วยเราเปิดล็อกต่อไปได้ เมดูซ่าเป็นคนเขียนหนังสือ หรือไม่ก็เป็นคนที่ปลอมตัวเป็นเธอ เธอไม่น่าจะมีชีวิตจริง แต่หลังจากทุกอย่างอย่างที่ผมเห็น มันเขียนว่ายังไง แกลลี่ดีใจนะครับที่ได้อ่าน เธอรู้ว่าเธอกำลังจะตายและอายุ ย่างสี่สิบเหมือนคุณ เธอเคยเจอกับเพอร์ซิอัสเป็นจุดจบของชีวิตเธอที่น่าเศร้า มันบอกว่าเธอต้องการให้ของเธอเจออีกสิ่งนี้ เพื่อเข้าใจว่าชีวิตของเธอเป็นอย่างไร แล้วใช้เป็นบทเรียน ฉันคิดว่าฉันเข้าใจเธอมากขึ้นแล้ว นะครับ ก็จบไปอีกหนึ่งด่านนะครับ ในด่านที่ สี่สิบสอง มาเปิดแหวนกันก่อน เปิดใช้งาน มาดูครับครั้งนี้เราจะได้เป็นอะไร ได้เป็น หมวกนะครับ เป็นเวลสาม คะแนนเพิ่มจากภารกิจ จาก สามสิบ เป็น ห้าสิบ ก็ถือว่าโอเคดีอยู่นะครับ มาครับสำหรับ Detective Jackie Mystic Case ในตอนที่ ยี่สิบเอ็ด เนี่ย ผมก็ขอจบไว้ในด่านที่ สี่สิบสอง ก่อนนะครับ ถ้าเกิดชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วเอาไว้พบกันใหม่ในตอนหน้า สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ